ว่าไงหนุ่มน้อยอย่ามาแตะตัวผมทำเป็นเล่นตัวหน้าตาก็ไม่ดีเลยขนาดนั้นหรอกสีผิวก็ดำอย่างกับนิโกสงสัยจะเป็นเกย์เอาหวัดดีหวัดดีผมแกเล่นเออหวัดดีหวัดดี
ป้า
จืดเชี่ย และนี่คือฟุตนินจาแบบ real life ผู้หญิงสมัยนี้ติดโทรศัพท์สุดๆเลย นั่นเมียกูนี่หว่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วฉันได้ยินคุณพูดทุกอย่างเลยนะและนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเล่นเกมอยู่แล้วพ่อใช้ให้ไปทำงาน
เลิกเล่นเกมแล้วไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้พ่อที
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
And they stay there, and they say yeah.
จิ
I can't believe it. นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย มึงซ่อนกิ๊กไว้กี่คนวะเนี่ย
ฉันจำไม่ได้แล้วและนี่คือเวลาที่คุณกินข้าวเสร็จแล้วมักจะดันจานออกไปจากตัวเสมอ เอ้าเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รู้แล้วว่ากินเสร็จแล้วพอ
Keep drinking coffee, stare me down across the table while I look outside.
มองทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวโดนแย่งและนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเจอผี ว้าวว้าว ว้าว มึงเลิกมองนมแฟนกูได้แล้วกูไม่ได้มอง มันแทงอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อมันต้องโค้งตัวลงไปหน่อยนะโอ้เจ็บมาก
แบบนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยแหละใช่เลย ใช่ครับผมสั่งพิซซ่ามาครับแต่มันไม่มีหน้าเลย ไอ้สัสเอ้ย
มึงเปิดผิดฝั่งกูเติมหน้าให้แล้วและนี่คือความรู้สึกเวลาที่พ่อใช้ให้คุณหาของคุณมีปากกาไหมครับอ๋อแป๊บนึงนะครับเฮ้ยลูกหยิบปากกาให้พ่อทีซิผมหาไม่เจอเลยครับพ่อ แป๊บนึงนะครับถ้าพ่อไปหาแล้วมันเจอนะ
ฮาโลวีนชุดนี้จัดว่าเด็ด สัตว์เออบาย
เออเราจะกันไว้
เจอไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูขอจบที และนี่คือเวลาที่คุณจะตอบคำถามครูแต่คุณไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเองข้อเจ็ดใครตอบได้ครูให้สองคะแนนเลยสี่สิบเก้าวะวะเฮ้ยไม่น่าใช่วะ
สี่สิบเก้าครับจาน
เฮ้ยกูยกมือก่อนนะเว้ย
ความหื่นทะลัก
มันไม่ใช่อย่างที่เราตกลงกันไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะไร
ภาพแห่งความทรงจำมาว่าต่อเลย
ลงไปจากรถ
อืมอย่างนั้นแหละซ้ายหน่อยอืมขวาดีนิดนึงอ๋อซ้ายจัดไป
เวลาที่คุณล้างมือด้วยก๊อกน้ำที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์
จะล้างมือสักหน่อยเจ้าทำไมน้ำไม่ออกวะ
โอ้น้ำออกแล้ว
แม่งโคตรเฟลเลยว่ามา เออใจเย็นใจเย็นเสื้อกูเสื้อกู
และนี่คือความแตกต่างและที่คุณบิดขี้เกียจแบบขี้เกียจ แบบขี้เกียจสุดๆ แบบชาวร็อก เมื่อคุณเป็นคนที่กินกาแฟไม่เป็น กาแฟหน่อยไหมกูกินกาแฟไม่เป็นอะร้อนๆแม่งโคตรอร่อยเลยนะเว้ย โอเคขอสักแก้วหนึ่ง
ค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอเคหลับกันหมดแล้ว โอ้โหเสียงดัง
และนี่คือความรู้สึกตอนเด็กเวลาที่คุณต้องจับคู่
เอาละจับคู่
ไปมาคู่กูนะ
ไม่กูไม่อยากคู่กับมึง
แม่งอารมณ์เสียสัตว์เพื่อนซีกูไปคู่คนอื่นและนี่คือหมาของผมนะครับแล้วจะ
นายพูดถึงฉันเหรอ
จะบ้าเหรอดูทีวีสักหน่อยดีกว่าจะเฮียอะไรไม่ไหวแล้วของงีบหน่อยแล้วกัน
กูนอนด้วย
แฟนฉันเขาบอกเลิกฉันน่ะฟังเพลงผ่อนคลายสักหน่อยไหมโอเค โอ้ยสายร้อนมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปให้สุภาพบุรุษสุดๆโอ้ติดกู